สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tanya Diary Life นะคะ ก็ Welcome all to my channel Tanya Diary Life จ้ามาค่ะ เห็ดตัวแรกนะคะที่พี่ย่าจะแนะนำก็คือเห็ดเกลือนั่นเองค่ะ หรือว่าชื่อภาษาเดนิชก็คือ Rødmande Fluesvamp นะคะ Amanita ribescens นะคะ ตัวนี้คือกินได้ค่ะเพื่อนๆ อร่อยด้วยจ้า ให้ดูลักษณะแล้วก็จะมาดูคู่เหมือนต่อมานะคะ ตัวนี้กินได้จ้ะ มาที่ตัวนี้ค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้กินไม่ได้นะคะ ตัวนี้กินแล้วเดสมอลเล่แอนเท่งทึงเลยนะคะ ตัวนี้กินไม่ได้จริงๆค่ะ Kulnøddefluesvamp กินไม่ได้จ้ะเพื่อนๆ ดูลักษณะว่าเขาจะใกล้เคียงกับเห็ดเกลือมากเลยใช่ไหมคะ นี่แหละพี่ย่าถึงจะมาเตือนแล้วเตือนอีกย้ำแล้วเตือนย้ำอีก กับเพื่อนๆที่อยู่ในยุโรปที่หัดเก็บเห็ดนะคะ ถ้าไม่รู้จักห้ามเก็บเด็ดขาดค่ะ อันตรายนะจ๊ะ แล้วก็มาตัวนี้อีกตัวหนึ่งค่ะ สีของเขาก็โดดเด่นอยู่แล้วว่ากินไม่ได้เนาะ อันนี้คือดอกตูมของเขานะคะ ที่พี่ย่าเอามาให้ดูจ้า ก็ชื่อทางวิทยาศาสตร์พี่ย่าก็ขึ้นให้เรียบร้อยนะคะ Gold Swamp หรือว่า Amanita Muscaria นะคะเพื่อนๆ ตัวนี้กินไม่ได้จ้ะ ตัวนี้คือดอกบานเขาจ้า ตัวต่อมาตัวนี้กินได้นะ แต่หน้าตามันน่าเกลียดน่ากลัวมากเลยค่ะ เห็ดตะปูนั่นเองค่ะเพื่อนๆ พี่ย่าก็ขึ้นชื่อไว้ให้ชื่อว่า Pindsvin Stivbold นะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นเห็ดตะปู ส่วนตัวที่พี่ย่ากินก็คือตัวด้านบนที่พี่ย่าเขียนว่ากินได้ตัวนั้นคือพี่ย่ากินแต่ตัวนี้พี่ย่าไม่กินเพราะว่าลองแล้วไม่แซบค่ะบ่แซบจ้าอ่าขนเขาก็จะคล้ายๆเม่นนั่นแหละจ้ะเขาชื่อเขาถึงได้ชื่อว่า Pindsvin ไงฮะอืมแปลว่าเม่นอืมนั่นแหละค่ะ ก็เดี๋ยวตามมาดูตัวต่อมากันเลยจ้าแต่เดี๋ยวพี่ย่ามีแกะให้ดูด้วยนะเห็ดเขาข้างในสวยค่ะข้างในอ่อนนุ่มสวยก็เหมือนเห็ดตะปูทั่วๆไปค่ะเพื่อนๆแต่ว่าไม่อร่อยไม่ต้องเก็บค่ะ มาที่ตัวนี้ค่ะตัวนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ ตัวนี้เป็นลักษณะคล้ายๆจะเหมือนจะเป็นเห็ดหมอกอะนะคะเป็นคล้ายๆเห็ดหมอกถ้าเป็นดอกตุมๆเขาจะสวยมากเลยค่ะแต่พี่ย่าไม่ลงชื่ออะไรไว้ให้นะเกิดขึ้นกับใกล้ๆกับเห็ดเอ่อเอ่อเห็ดอะไรอะเห็ดผึ้งน้อยเออแต่ตัวนี้พี่ย่าก็ไม่แนะนำให้เก็บเหมือนกันนะจ๊ะหมายถึงว่าตัวสีขาวเนี่ยค่ะคล้ายๆลักษณะเห็ดหมอกเนี่ยไม่เก็บดีที่สุดจ้าเพื่อนๆอย่าเก็บเลยอืมมันไม่ได้อร่อยขนาดนั้นแต่เห็ดผึ้งน้อยเนี่ยกินได้จ้ะแต่เห็ดตัวสีขาวที่พี่ย่าถ่ายให้ดูทีแรกนั่นคือที่เกิดเรียงเป็นแถวเป็นแนวตัวนั้นน่ะคือไม่เก็บดีกว่านะจ๊ะแล้วก็ต่อมาค่ะมาดูดอกต่อไปค่ะเพื่อนๆ อันนี้ที่พี่ย่าเห็นที่พี่ย่าถ่ายให้ดูนี่เห็ดสีแดงนี่ก็คือเห็ดเห็ดดินเห็ดก่อบ้านเรานั่นแหละค่ะแต่มันเป็นสีแดงสีชมพูตัวนี้ก็ไม่แนะนำให้เก็บอีกเหมือนกันเพราะว่าเขามีคู่เหมือนจ้ะ คือไม่เก็บดีที่สุดค่ะตัวไหนที่เราไม่มั่นใจก็ไม่ต้องเก็บค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้ดอกเขาจะสวยค่ะแมลงก็กินค่ะ แต่เราไม่เก็บกันค่ะคนที่นี่ไม่แนะนำให้เก็บนะจ๊ะ รสชาติก็ไม่ได้ว่าอร่อยอะไรหรอกค่ะเพื่อนๆคือไม่เก็บดีที่สุดค่ะอืมนั่นแหละ แล้วเดี๋ยวเรามารู้จักกันตัวต่อไปเลยจ้าก็เป็นเห็ดชนิดเดียวกันนี่แหละค่ะเพื่อนๆก็เห็ดน้ำหมากนี่แหละแต่ว่าเขาก็ยังเป็นดอกตุมๆอยู่แต่เป็นสีออกเหลืองๆนะคะเพื่อนๆถามว่ากินได้ไหมมันก็กินได้แต่พี่ย่าไม่แนะนำให้กินไงเพื่อนๆไม่ได้ไม่มันไม่ได้มีรสชาติอะไรที่อร่อยมากมายขนาดนั้นจ้า ในช่วงฤดูกาลของเห็ดต่างๆเนี่ยเรามีเห็ดให้เลือกเก็บมากมายก่ายกองแล้วก็เก็บเห็ดที่กินได้กินเก็บเห็ดที่มั่นใจดีกว่าค่ะเห็ดพวกเห็ดเป็นสีสีถ้าใครไม่มั่นใจพี่ย่าไม่แนะนำค่ะไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองสีแดงสีชมพูหรือสีส้มนะคะพี่ย่าไม่แนะนำให้เก็บค่ะเพื่อนๆ เขาจะมีคู่เหมือนค่ะ นั่นแหละเพราะว่าพิษของเห็ดน่ะมันจะวิ่งแล่นเข้าสู่หัวใจเลยนะจ๊ะตัวนี้กินไม่ได้นะตัวนี้คือตายเลยจ้า กินไม่ได้จ้ะห้ามเก็บนะจ๊ะ ดูเพื่อนๆ โอ้หัก เห็ดน้ำหมากนั่นเอง ตัวนี้นี่คือเขาก็แก่แล้วจ้ะเพื่อน ส่วนตัวนี้เพอเวอร์อยู่นี่คือกินไม่ได้จ้ะ แล้วก็มาตรงนี้อีกนะคะ ก็เนี่ยค่ะเห็ดพวกเนี้ย เห็ดก่อเห็ดดินกำลังขึ้นเลยนะคะเพื่อนๆดู จ๋า นี่ก็ นี่ก็เป็นเห็ดตะปูค่ะเพื่อนๆ ตะปูจ้ะ ทุกคนดูเห็ดน้ำหมากดอกนี้ค่ะเขาแดงแบบ แดงจริงจังจริงค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าเอ่อฝั่งเดนมาร์กเขาไม่ให้กินนะคะ เขาไม่เก็บกันค่ะเพื่อนๆจ้ะพี่ยาก็เอาเขาไว้เหมือนเดิมนะจ๊ะ ก็พอเขาโตมาเขาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ เขาก็จะกลายเป็นสีนี้แหละค่ะ นี่เลยค่ะเป็นสีนี้เลยจ้าเราไม่เก็บจ้ะ เพื่อนๆคะอันนี้ก็คือเห็ดตะปูอีกพันหนึ่งนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวพี่ย่าจะให้ดูข้างในเขานะ นี่ค่ะเป็นอย่างนี้ข้างในก็คืออย่างนี้ค่ะ อ่อนเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะก็เป็นเนื้อปกติเป็นเนื้อทั่วๆไปอะค่ะแต่ว่าเห็ดตะปูตัวนี้นะคะเขาไม่กินนะคะเขาไม่ เดนมาร์กไม่ไม่แนะนำให้กินค่ะแต่ว่าพวกแมลงพวกกุจีเพื่อนๆเห็นกุจีไหมเนี่ยเขาก็กินค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ดูค่ะ ความเห็ดเพื่อนๆเยอะจริงๆค่ะเพื่อนๆ คือมองไปทางไหนคือจุดนี้เวลานี้คือ เห็ดเยอะมากค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้เป็นเห็ดตะปูอีกพันหนึ่งค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือเขาไม่ไม่ให้กินนะคะ พันนี้คือเขาไม่กินกันจ้ะ พี่ยาถ่ายให้ดูเฉยๆจ้าเพื่อนๆ จ้าเห็ดเหล่านี้ก็ไม่กินเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าเขาสวยมากๆเลยค่ะ เขาเกิดแบบคือธรรมชาติสรรสร้างจริงๆค่ะเพื่อนๆ คือเขาสวยสวยทั้งสีสัน สวยทั้งรูปร่างหน้าตา แต่กินไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ ก็เนี่ยค่ะพี่ย่าก็เอามาแนะนำมาให้เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆให้เพื่อนๆได้รู้จักเห็ดกันค่ะ
ตะปูอ่อนๆตะปูอ่อนๆ ถ้าอ่อนเขาจะเด็ดง่ายค่ะหมอป้า โอ้ยนี่แก่แล้วจ้ะ อันนี้ก็แก่แล้ว แก่แล้ว จ้า
มีตัวกิน มีตัวกิน
เพื่อนๆ พี่ย่าเห็นเห็ดตัวนี้เยอะมากๆค่ะ ที่เดนมาร์กนะคะ เขาไม่แนะนำให้เก็บกินนะคะเพื่อนๆ แต่ฝั่งอเมริกาเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะกินได้นะจ๊ะ เขาจะเก็บไปชุบแป้งทอดอะไรประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ ฝั่งเดนมาร์กไม่กินกันค่ะ ยังไงคนที่เข้ามาแล้วพี่ย่าฝากกดไลค์กดตาม กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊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 งให้พี่ย่าเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะเพื่อนๆนะคะ คลิปวิดีโอนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ Happy Halloween นะคะ Happy Halloween Day ค่ะเพื่อนๆ รักทุกคนรักทุกบ้านค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วอ่ะ เอ่อ เอ่อ เขียนไว้ด้านล่างนะจ๊ะ พี่ย่ากลับไปทุกบ้านค่ะ แต่ว่าใจเย็นๆหน่อยนะคะ อาจจะช้าหน่อยแต่ไปค่ะ แน่นอนค่ะ รักทุกคนนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบายค่ะ